สวัสดีค่ะแม่นวลค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับแม่นวลครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่นวลอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะในงวดวันที่1เมษายน2567ค่ะ
ครับผม
อืม
ติดตามมาให้มาผู้คือเก่าค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
อืม
งวดนี้คลิปนี้เนาะครับเนาะเอามาแก้มือคลิปที่แล้วงวดที่แล้วเนาะคุณแม่เนาะงวดเบิ่งหันนี่พลาดไปแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะบ่เป็นหยังครับ
อืม
งวดนี้เอาใหม่เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
แม่น
คุณแม่นี่ฝันมื้อใดนอ
ฝันเมื่อคืนนี่ยังว่า
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
เออ
เว้าสู่ฟังหน่อยค่ะฝันจังใดนอ
ฝันก็ยังว่ามีแต่หลานนั่นแหล้วเอิ้นฮะ ไปไสว่าซั่นโอ้ยข่อยย้านหลายว่าซั่นย้านก็ย้านท่อนตัว แม่ก็ไป ก็ไปก็ไปก็ว่าเพิ่นสิพาหิ้วกระเป๋าได้เนาะหิ้วกระเป๋าได้ แต่อีนางนั่นล่ะที่ว่าฝันเพิ่นสิพาไป ไปทำบุญ
อืม
เพิ่นก็หิ้วกระเป๋าแล้วเพิ่นก็มีหลานน้อยหั่นละคิดว่ามีหลานน้อยเฮือนหลังนั้นก็ใหญ่อยู่ งามอยู่เด้เฮือนหลังนั้น
ค่ะ
งามอยู่ เพิ่นสิพาไปทำบุญยังว่าจักไปไสล่ะนิงไป ได้ทำบุญอีหลีได้ไปทำบุญโอ้คนก็หลายคือเก่าจะแม่นหลาย
อืมได้ไปทำบุญ ค่ะ
เออ เฮ้อมันเป็นบ้านหลังที่แม่ฝันนั่นบ่เฮือนหลังนั่นบ่ บ้านเลขที่น่ะ
ไปทำบุญอยู่บ้านบ่คะหรืออยู่วัด
เออทำบุญอยู่บ้าน
อยู่บ้านอ๋อ
อยู่บ้าน เพิ่นสิพาไปทำบุญอยู่บ้านยังว่า
ค่ะ
ไปขึ้นบ้านใหม่บ่หรือจั่งใดแม่ก็บ่ฮู้แต่ว่าไปกับหลานหั่นนะ
อืมไปกับหลานแล้วก็ไปกับผู้หญิงบ่คะ
เออผู้หญิงแม่น
ไปกับผู้หญิง
อืม
บ้านจั่งใดต่อในความฝัน
ก็ไปบ่ได้ขึ้นรถดอก ก็บ่แม่นได้ไปนั่นไปนั่นเฮ้ยสิพา ขึ้นรถดอกบ่แม่แต่ว่าแม่ก็ฮู้เมื่อว่า ฮะ เว้าสิพากูไปซังใดน้อก็เลยเว้าอยู่
อื
ครับ
ฮู้เมื่อหั่นน่ะ
ม อืมหูเมื่อก่อน
เออฮู้เมื่อก่อน
แต่ว่าบ่รู้ว่ามันขี่รถหรือแม่นย่างไปแต่ว่า
ค่ะ
เออแต่ว่า
ความรู้สึกในความฝันนี่ว่าได้ไปทำบุญ
ได้ไปทำบุญ
อืมแต่ว่าทำบุญอยู่บ้านคือขึ้นบ้านใหม่
อยู่บ้าน แม่น
บ้านนี้รู้บ่ว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านไผ
บ่ฮู้แต่ว่าหันฮู้ว่าได้ไปทำบุญอีหลีบ้านหลังนั้นล่ะจักแม่นอยู่ไส
อืม
ครับ
บ้านนี้ในความคิดของคุณแม่คุณแม่คิดว่าเป็นบ้านไผ
บ้านคือแม่นอนน่ะบ่แม่นอนซุมื้อนี่ล่ะบ้านเลขที่43ท่อนั่นเฮือน
อืม
บ้าน
หลังนั่น
บ้านเลขที่43
เออ บ้านหลังซุมื้อนี่ติล่ะเฮือนแม่ใหญ่หวานนี่ติเฮา
ค่ะ
ครับ
แต่
ก็นอนอยู่หั่น
ค่ะแต่ว่าคุณแม่นี่คิดว่าน่าจะเป็นบ้านหลังนี้แม่นบ่
แม่ก็ว่าบ้านหลังนี้แล้วแนว บ่ได้ไปนอนไสเนาะก็บ้านหลังนี้เนาะ
อื
ทั้งหน้ามันอาจสิบ่เป็นตาอยู่ได้แต่ว่าทางในนั่นเฮาปูก็บอกกระเบื้องดีเบิดนั่นน่ะ
ค่ะ
บ้านหลังนั่นน่ะ
อืม
วางสั่นซะ
ค่ะ
เฮาได้ไปนอนหั่นล่ะ
อืม
นอนกับหลานยังวะไปทำบุญกับสามคนนี่ดิมีแต่ผู้หญิง
ค่ะ
ผู้หญิงสามคน
มีแต่ผู้หญิง3 คน
เออก็แม่นี่นำนี่แหละก็สามคนเนาะ
ค่ะ
อือ
คุณแม่ให้ตัวเลขตัวใดบัดนี้
เฮาว่าคันคือฝันจังซี่เฮาก็ว่าบ้านเลขที่นั่นก็43แล้ว
ครับ
4334เนาะ
เออ
4334คุณแม่เพิ่นให้มาเพราะว่า
เท่านั้นล่ะนาง
ผู้หญิงนี่ก็น้ำ4เนาะคุณแม่
ก็น้ำสี่แม่
ผู้หญิงน้ำ4 บัดนี้ 3คน
เออสามคน
ค่ะ เพราะว่า
เอาอีหลาสิคิดว่าจังไดซั่นน่ะคันบ่ว่า
ถ้าสิตีเป็นตัวอื่นก็จักสิตีเป็นตัวใดเนาะ
แม่น
มันไปบ่ได้เนาะคุณแม่ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปทำบุญเนาะค่ะ
แม่น
ไปเฮ็ดบุญคล้ายๆว่าขึ้นเฮือนใหม่หรือทำบุญอิหยังเกี่ยวกับเฮือนนี่ละเพิ่นว่าค่ะ
เออ เออ
เฮือนนี่เป็นหาเลยคุณแม่
แม่นบ่เว้ย
แม่นครับ
โอ้ย
ถ้าฝันว่าได้เห็นเฮือนเห็นบุญเห็นเฮือน
บ่เอาว่ามา
เอาหาใส่น้ำที่เบาทั้งพูนเลข3 โตวค่ะ
534บ่
เออ
534บ่หรือจะเป็น 345
534 หรือ543ก็ให้คุณแม่เลือกเอาคุณแม่มักตัวใด
ครับ คุณแม่มักตัวใดระหว่าง543กับ345นี่เอาคุณแม่ว่าตัวใดคือในใจคุณแม่คุณแม่มักตัวใด
คันว่าแม่เนาะแม่สิฮอดอายุไขแม่ละวันที่อัน20เมษาเป๊ะเลย
วันเกิดคุณแม่แม่นบ่ครับ
เออ
วันที่20
วันที่20เมษาฮะ
เมษา เป็นครบรอบวันเกิดของคุณแม่
แม่น
คุณแม่มักอายุเจ้าของบ่หรือว่ามักวันเกิดปีเกิด
ปีเกิดนี่แม่ก็มักไงมัก005วางสั่นซะหนิง
เพราะว่าคุณแม่เพิ่นฝันว่าได้ไปทำบุญ
05นี่เป็นพศเกิดบ่คะ
แม่น
คุณแม่เพิ่นมัก05ค่ะ เพราะว่าเป็นพศเกิดเพิ่นเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปทำบุญเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นว่า
อืม
ในความคิดของคุณแม่อาจสิมาอายุบ่คะคุณแม่ อาจสิมาอายุแม่
แม่ว่าสิมา อายุแล้ว แต่ว่าวันเกิดแม่เนี่ยเกิดวันที่20เมษา
ครับ
20 เมษา
เออ
พศเกิด05 อายุคุณแม่จักปีบัดนี้
05 ก็สิ62ติล่ะ
62
62 ปีเนาะค่ะ
จ้าแม่น
62มันก็ออกไปแล้วเนาะงวดว่าหันเนาะบ่แน่อาจสิมาพศเกิด
เออ
หรือบ่ก็เป็นวันที่เกิดเนาะค่ะ
แม่น
คุณแม่ค่ะ
แม่น เออ
ค่ะก็ติดไว้นำเนาะค่ะ FC เพราะว่า คุณแม่นี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปทำบุญค่ะ
มันต้องมานำสีอยู่แล้วได้มาจั่งซี้ล่ะมันต้องย้อนมาอีหลี
ครับ
กับ
ล่ะนิง
34เนาะค่ะ 43 34ที่คุณแม่ให้มาเนาะค่ะ
แม่น เออ
ครับ
จ้า
ค่ะ ส่วนเลข3ตัวคุณแม่เอาบ่มักบ่
เลขสามตัวก็เอา 5 5 4 3ซะ
ที่ว่าเอาหาใส่
543
เออ 5 4 3 ซะ
เอา 543 เนาะถ้าว่าสั่นค่ะ
เออ เอาจั่งซั้นซะ
ค่ะ
อือ
เลข3ตัวก็เอา543ค่ะ คุณแม่เพิ่นว่าค่ะ
ครับ
ส่วนเลข 2ตัวก็สิมีวันที่เกิดเกิดวันที่20เนาะค่ะ
อืม แม่น
05
แล้วก็05เป็นพ.ศ.เกิด ส่วนอายุนี่
62
62 ปีแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดมักก็
62
อันนี้ไว้เนาะค่ะแคปไว้ค่ะ
ครับ ครับเพราะว่า
แม่น
เพื่อ FC เพิ่นอยากฮู้เนาะครับเนาะเพราะว่าคุณแม่เพิ่นฝันว่าได้ไปทำบุญอาจจะอยากฮู้วันเกิดเนาะครับเนาะคุณแม่
ค่ะ
อืม
เพื่อเพิ่นจะเอาไปตีเป็นแนวทางครับผมก็บอกไว้
ค่ะ
แม่น
ในคลิปเนาะครับเนาะเพื่อ FC เพิ่นอยากฮู้เพื่อเพิ่นถามเนาะครับเนาะจังจะบ่ได้เสียเวลาไปตอบคอมเมนต์เพิ่นเพราะว่า ให้เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นเข้าใจให้เพิ่นฮู้ให้เพิ่นจับไปเล่นเลยเนาะครับเนาะ
อืม
ค่ะ
จังสิบ่ให้ FC เพิ่นมาคอมเมนต์ถามได้ว่า
เอาแน่เอาแน่ๆแน่ๆโลดเด้อหนิง
ให้เพิ่นเสียเวลามาถามเนาะครับเนาะ บอกสคริปต์ให้เพิ่น
ค่ะ
ไปเล่นเลยครับผมเพราะว่าวันเกิดปีเกิดของคุณแม่เพิ่นก็มาบอกแล้วเนาะเพราะว่าคุณแม่เพิ่นฝันบ่ได้ไปทำบุญบ่แน่ครับผมอาจจะมาบ่แน่อาจจะเป็นวันเกิดหรือว่าเป็นอายุก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
ค่ะ เพราะว่า
ครับ
งวดว่าหันออก26เนาะคุณแม่เนาะ
ครับ
แม่น
บนออก26แต่งวดนี้อาจสิมา62ก็ได้ก็บ่แน่เนาะค่ะเพราะว่าส่วนมากนี่เลขตัวเก่ามันมักกลับมาออกเนาะค่ะ
ครับ ครับ แม่นครับแม่นครับ
ค่ะ
แม่น
เพราะว่าสังเกตเบิ่งปีที่ผ่านมาเนาะครับเนาะสาวหนิงปีที่ผ่านมาส่วนมากสิเป็นเลขตัวเก่าวนมาออกเรื่อยๆ
ค่ะ
แม่น
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่นวลค่ะ ที่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี้ล่าสุดค่ะเพิ่น
ครับ ครับ
อืม
ก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่เนาะค่ะ
จ้า
ในงวดวันที่1เมษายน 2567 นี่ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณแม่ได้หลายๆค่ะ
รวยรวยรว
ครับ
ย
ค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
รวยรวยรว
ขอบคุณครับขอบคุณแม่นวลครับ
ย
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่นวลค่ะแม่นวลนี่เพิ่นฝันสั้นๆค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าเพิ่นนี่ได้ไปทำบุญเพิ่นว่ามีผู้หญิงเนาะค่ะส่วนเพิ่นไปเฮ็ดบุญไปทำบุญเพิ่นว่า ไปกับเด็กน้อยนำเป็นหลานเพิ่นเพิ่นว่า ไปนำกัน3คนเพิ่นว่าค่ะ ไปแล้ว เป็นการไปทำบุญขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นว่า ในความฝันเพิ่นก็ได้เฮ็ดบุญเพิ่นว่าในความฝันน่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าฝันสั้นๆเพิ่นว่าค่ะ และแม่นวลนี่เพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ เป็นเลข3โตวเนาะค่ะ กับเลข2โตวกับเลข4โตวค่ะ เลข3โตวก็คือ543เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝัน543เลขตีจากฝันค่ะเฮือนเป็น5เพิ่นว่าค่ะ43นี่เป็นบ้านเลขที่เพิ่นเนาะค่ะ หรือว่าผู้หญิงน้ำ4ก็ได้แต่ว่าไปนำกัน3คนเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้เป็น543ค่ะ เลขตีจากฝันค่ะ ส่วน43เลข2โตวนี่เป็นเลขมักเพิ่นว่าค่ะ เป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะบ้านเลขที่นี่43บ้านเลขที่นี่ คล้ายคือจั่งเป็นบ้านเจ้าของเพิ่นว่าค่ะ บ้านที่เพิ่นไปทำบุญขึ้นเฮือนใหม่นี่คือจั่งเป็นบ้านเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ บ้านเลขที่ 43 ค่ะ วงกลมให้เนาะค่ะ เป็นเลขมักของแม่นวลค่ะ ค่ะ วันที่เกิดเนาะค่ะ วันที่เกิดของแม่นวล เพราะว่าแม่นวลนี่ฝันว่าเจ้าของได้ไปทำบุญเนาะค่ะ วันที่เกิดของคุณแม่นี่ก็ 20 ค่ะ เพิ่นเกิดวันที่ 20 เพิ่นว่าค่ะ 20 เมษายน 2505 เนาะค่ะ 20 เมษา 2505 เนาะค่ะ เป็น พ.ศ. เกิดเพิ่นค่ะ 2505 ค่ะ 62 นี่เป็นอายุของแม่นวลค่ะ แม่นวลนี่อายุ 62 ปี แต่ 62 นี่ก็ 26 เนาะค่ะ ออกไปแล้วค่ะ ก็เหลือ 62 ค่ะท่านผู้ชม อายุของแม่นวลนี่ 62 ปีค่ะ บ่แน่เด้อค่ะ อาจสิมาอายุอีกก็ได้ค่ะ เพราะว่าเลขอาจจะกลับกันก็ได้เนาะค่ะ ออกแล้วก็ออกอีกได้ค่ะ เลขมักค่ะ เลขมักของแม่นวลอีกขุมหนึ่งค่ะ ก็คือ 05 เนาะค่ะ ที่แอดได้วงกลมให้ค่ะ 05 เป็นเลข พ.ศ. เกิด แต่ว่าแม่นวลนี่มักเนาะค่ะ ในความมักของเพิ่น เพิ่นบอกว่ามักวงกลมให้แน่ เพิ่นว่าค่ะ แอดก็เลยวงกลมให้ ก็สิมี 43 กับ 05 เป็นเลขมักเนาะค่ะ แต่ท่านผู้ชมก็อย่าลืมเด้อค่ะ วันเกิดเนาะค่ะ วันที่ 20 ค่ะ กับอายุ 62 ปีค่ะ เพราะว่าออกไปแล้วเนาะค่ะ 26 แต่ก็บ่แน่ อาจสิกลับมาอีกค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางที่แม่นวลเพิ่นฝันค่ะ แล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ก็เป็นแนวทางที่สาวหนิงก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังคือกันค่ะ ก็วิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นเนาะค่ะ ก็อย่าลืมค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมตัดกับหมุนนำค่ะ ตัดนำกลับนำหมุนนำกันไว้ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางในงวดวันที่ 1 เมษายน 2567 เนาะค่ะ ที่แม่นวลเพิ่นมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภ เฮงเฮงหมานหมานปังปัง ร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ